สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ครับ วันนี้วันศุกร์แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับ ของธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ อ้าว อันนี้คือเจ้าหน้าที่ธนาคารขยะรีไซเคิลของเรานะครับ โดยมี สันติพงษ์เวียงนาคหรือพี่หนุนนะครับ เป็นประธานเป็นผู้จัดการนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ ธนาคารขยะรีไซเคิลทำอะไรกันบ้างครับ จะทำอะไรครับ รับซื้อ
รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ
เปิดทุกวันเลยครับ
วันอังคารและวันศุกร์ครับ
เวลาครับ
ในตอนเช้า7 นาฬิกาถึง7 นาฬิกา 50 นาทีครับ ตอนกลางวัน 12 นาฬิกาถึง2 นาฬิกา 30 นาทีครับ
เจ้าหน้าที่เป็นไงมีกี่คน
17
17 คน เยอะมากเลยนะทำหน้าที่อะไรกันบ้าง คัดแยกขยะทำอะไรอีก
ต้อนรับครับ
เอาพนักงานต้อนรับต้องรอหน่อย ขอดูหน้าหน่อยสิครับ อ๋อ พนักงานต้อนรับต้องรอ
บัญชี
ทำอะไรนะครับ
บัญชี
ทำบัญชีคัดแยกขยะอะไรอีก พนักงาน
ช่างครับ
ช่างนะครับ ช่างตอนนี้มี วันนี้มีคุณครูเพนพรนะครับ แล้วก็ นักเรียนน้องๆชั้นป .3/4 นะครับ มา เอาขยะมาขายนะครับรุ่นพี่บริการหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ มา ใครเป็นหัวหน้าห้องเอ่ย หัวหน้าห้องสัมภาษณ์หัวหน้าห้องก่อน
พี่โป้
ห้อง4เนี่ยครูเห็นมาบ่อยมากเลย แสดงว่าห้องเรานี่เป็นยังไง
อืม มีขยะเยอะ
มีขยะ แต่ว่าเราก็แยกให้ถูกต้องใช่ไหมครับ อันไหนที่รีไซเคิลได้ ลองยกตัวอย่างมาหน่อยสิว่าอะไรรีไซเคิลได้บ้าง
กล่องกระดาษกล่องกระดาษ
กล่องกระดาษ
ขวดพลาสติก
ขวดพลาสติก
กระดาษแข็งกระดาษแข็ง
กระดาษแข็ง ขยะมีเยอะๆดีไหมครับ
ไม่ดี
ไม่ดีเนาะนี่บอกว่าจะว่าดี หนูจะได้มีเงินเยอะไม่ได้เนาะ ขยะเนี่ยคือต้อง ให้มันมี น้อยๆ แต่ขยะเราต้องรู้จักแยกนะครับ อันไหนที่รีไซเคิลได้ ทำยังไงครับ
เอามาขาย
เอามาขายที่นี่เลย แล้วก็ ทำขยะให้เป็น เปลี่ยนขยะให้เป็นอะไร เอามาขายเป็นอะไรอ่ะ เป็นเงินนะครับ มาขายที่ไหน ธนาคารขยะรีไซเคิลตอนนี้นะครับ จะมีรุ่นพี่นะครับ เจ้าหน้าที่สุดหล่อคอยต้อนรับอยู่นะครับ พี่อะไรเนี่ย โต้ครับ ก็ขอดูหน้าหน่อยสิครับพนักงานต้อนรับยิ้มหวานๆใส่น้องน้องก็จะได้ แล้วก็พี่เอกใช่ไหมอ๋อพี่ไอซ์กันนึกว่าพี่เอกนะครับ
ไอครับ
ตัดต่อ
เมื่อน้องแนะนำน้อง เรียบร้อยแล้วนะครับน้องจะไปทางไหนต่อเนี่ย
เอาถือไว้ต้องตาถือไว้อันนี้เอาไป
เอาไป
ขายไปตั้ง
อ้าวบริการหน่อยเอาไปช่าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาปีของนี่ไปตั้งไปเอานี่ไปตั้งเจม
เอาถุงนอกเลย
เอานั่นวางนั่นวางข้างบนเดี๋ยว
นี่ห้องเดียวกันไหม ห้องเดียวกัน ช่วยกันนะครับ กระดาษก็คือตอนนี้เราช่วงนี้โรงเรียนแจกอะไรไป
กล่องนม
กล่องนมนะครับกล่องนมก็เอามารีไซเคิลได้นะครับ
เอาไปวางกับพี่เขา
อ้าวเอามาชั่งเนาะ ตอนนี้ได้กี่กิโล
7 กิโล
กระดาษเป็นกระดาษประเภทไหนครับเนี่ยกระดาษแข็งกิโลเท่าไหร่ ฮะนะ
2 บาท 50
2.50 บาท
7 โล
พอได้แล้วนะก็จะมี เจ้าหน้าที่จดบันทึก เนาะ2.50 บาทคิดคำนวณตังค์แล้วก็ให้น้องเซ็นชื่อด้วยนะครับ แล้วเราก็ รวบรวมขยะ ไว้ด้านหลังใช่ไหมครับ ขอทางหน่อยครับ อันนี้พี่เคสใช่ไหมเคสทำหน้าที่อะไรครับในเจ้าที่ธนาคารเนี่ย
ไม่รู้เขาทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่างเลยหน้าที่หลักคือทำอะไร
คัดแยกขยะครับ
คัดแยกขยะนะครับ จริงๆช่วยกันมีพี่เจตมานะครับขอดูหน้าหน่อยพี่เจตกับพี่ไกด์ เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อยน้องจะได้รู้จักทำหน้าที่อะไรครับ
บันทึกครับ
บันทึกอะไร
บันทึก
รายรับรายจ่ายครับ
รายรับจ่ายต้องรอ ทำบัญชีใช่ไหมเป็นคนทำบัญชีโอเคครับเชิญแบบหน้าที่นะครับอาสายพระสีเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับดีมากเลยดีมากเลยนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ห้องอื่นๆด้วยนะถ้ามา นำขยะมารีไซเคิลโอ้มาอีกห้องแล้วห้องนี้ห้องอะไร
3/1 ค่ะ
3/1ดีมากเลยครับ
กูต้องมาถึงกัน เอาเลย
วันนี้ปออะไร
6/3
6ครับอะไร6-3เพื่อช่วยให้ เก็บให้เป็นระเบียบนะครับเราต้องบิด ก่อนโชว์หน่อย บิดให้เรียบร้อยก่อนความจริงทุกคนอ่ะประชาสัมพันธ์ในห้องเลย ว่าให้บิดขวดนะครับ จะได้มีพื้นที่เก็บลดพื้นที่ในการเก็บ เดี๋ยววันนี้เราก็ช่วยกัน ทำอะไรครับ ทำความสะอาด ทำความสะอาดธนาคาร ขยะรีไซเคิลนะครับ MD Recycle Bank ของเรานะครับ ปรับปรุงให้มันน่าอยู่ขึ้นนะครับ เตรียมพร้อมให้บริการกับน้องๆ
ไหวก็ดีไหวก็ดี
เหมือนโรงพยาบาลอ่ะไม่ที่นั่งรอ
พร้อมเลยนะ สวัสดีครับ
ตอนนี้ธนาคารเจ้าที่ธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับ ก็ปรับปรุงธนาคารของเราเพื่อให้พร้อม กับการให้บริการนะครับ เรามีการรณรงค์ให้รุ่นน้องนะครับ นักเรียนเนี่ยทำยังไงบ้างครับ
รักษาสิ่งแวดล้อม
ดำเนินการตาม 4R อะไรบ้างครับ
Rethink Reduce Reuse Recycle ครับ
ของข้างหลังเนี้ยนี่นะ นี่ใช่ไหมครับ Rethink คืออะไร
Rethink คือคิดทบทวนก่อนทิ้งขยะ
Reduce
ลดปริมาณการใช้ขยะ
ปริมาณ
ลดปริมาณ
Reuse
คิดทบทวนก่อนทิ้งขยะใช้ซ้ำให้เกิดประโยชน์
ใช้ซ้ำ Recycle
คิดทบทวน นำ
นำกลับไปใช้ใหม่ธนาคารขยะรีไซเคิลเราเปิด
กลับมาใช้ใหม่
ทำการทุกวัน
วัน
และวันศุกร์
ถ้าเราจะให้โรงเรียนสะอาดนะครับ ต้องดำเนินการโดยการใช้ สโลแกนว่าไงครับ
Think green, make school clean.
โอเคครับ แล้วเราก็พบกันใหม่นะครับ
แล้วพบกันใหม่
พบกับใคร พบกับเจ้าหน้าที่สุดหล่อของเรานะครับ ด้านนี้ที่ MD Recycle Bank นะครับ